อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีกับไม่มีก่อเกิดซึ่งกันและกัน จึงเชื่อมชีวิตสู่พลังต้นกำเนิด มีกับไม่มีก่อเกิดซึ่งกันและกัน จึงเกิดศักยภาพแห่งการสร้างสรรค์อย่างสงบเงียบ จากประโยคที่ว่า มีอำนวยความสะดวก ไม่มีก่อบทบาทนั่นเอง หมายความว่า มีกับไม่มีเป็นหนึ่งเดียวและเท่าเทียมกัน เต้าเต๋อจิงบทที่ ยี่สิบแปด กล่าวว่า จึงเป็นระบบใหญ่ที่สมบูรณ์ไม่แบ่งแยก เต้าไม่เคยแบ่งแยก แต่บางคนมักมองมีและไม่มีเป็นสองสิ่งตรงกันข้ามเสมอ ถือว่าไม่มี คือการปราศจากสิ่งใด และถือว่ามี คือความจริงแท้แน่นอน มีกับไม่มีเหมือนภาพของหยินหยาง ที่ดูเหมือนปลาสองตัว ในหยินมีตาของหยาง และในหยางมีตาของหยิน นี่คือความลึกล้ำแห่งการเคลื่อนไหวสลับสับเปลี่ยนของหยินและหยาง สรรพสิ่งในฟ้าดินล้วนมีพลังตรงข้ามสอดประสานอยู่ในตัว มิฉะนั้นแล้วก็จะมีแต่หยินเดี่ยว จึงไม่เกิด และหยางเดี่ยวจึงไม่เติบโต ศักยภาพแห่งการสร้างสรรค์ก็จะสูญเสียไป หนึ่ง หากถือว่าไม่มีคือการปราศจากสิ่งใด ก็จะเข้าใจผิดเกี่ยวกับอูเหวย อูเหวยไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลย แต่ทำทุกสิ่งตามปกติ ซึ่งมีจิตที่รักษาความว่างไว้ อูเหวยเมื่อมองจากภายนอกเหมือนไม่ต่างอะไร แต่สภาวะภายในจิตนั้นกลับถูกยกระดับ ไม่แบ่งแยก ไม่ตัดสิน ไม่ยึดมั่น เพียงแต่จดจ่ออยู่กับปัจจุบัน และทุ่มเทอย่างเต็มที่ ดังนั้น เต้าเต๋อจิงบทที่สามกล่าวว่า ปฏิบัติอย่างอูเหวย ไม่มีอะไรที่ไม่สัมฤทธิ์ผล ไม่ตั้งความคาดหวัง เมื่อถึงเวลาที่ต้องทำก็ทำอย่างเต็มที่ และปล่อยวางเมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินอย่างเด็ดขาด กลับสามารถสัมผัสชีวิตและเดินเข้าสู่จิตได้อย่างเต็มที่ สอง ถ้าถือว่ามีเป็นสิ่งจริงแท้แน่นอน ก็จะไม่เข้าใจเกี่ยวกับความไม่เที่ยง เต้าเต๋อจิงบทที่สิบหกกล่าวว่า ทุกสิ่งกำลังเจริญเติบโตตามวิถี ข้าได้สำรวจวัฏจักรสรรพสิ่ง สิ่งใดก็ตามที่มาจากไม่มี ต้องผ่านการเกิด แก่ เจ็บ ตาย และสุดท้ายกลับคืนสู่ไม่มี ดังนั้น มีไม่ใช่ความจริงแท้แน่นอน แต่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ใหญ่โตดุจหมู่ดาวก็ยังต้องค่อยๆกลับคืนสู่ไม่มีอยู่ดี ทุกสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งจริงแท้ ดังนั้นจึงไม่ต้องยึดมั่นถือมั่น แต่กฎแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนั้นเป็นนิรันดร์ คู่ควรแก่การตรึกตรองใคร่ครวญ ในจักรวาลความไม่เที่ยงก็คือความเที่ยงนั่นเอง จึงต้องมองด้วยใจสงบ ในชีวิตสิ่งที่ต้องทำจงทำให้เต็มที่ ยืนหยัดต่อไปจึงกำชัย สิ่งที่เกินกำลังปล่อยวางเสียจึงเป็นทางออกที่ดี การยึดติดยิ่งน้อย ชีวิตก็ยิ่งสงบสุขเบาสบาย ดังนั้น มีกับไม่มีไม่ใช่สิ่งตรงข้าม มีเพียงหยินหยางประสานกันและก่อเกิดซึ่งกันและกัน จึงทำให้ชีวิตคงศักยภาพแห่งการสร้างสรรค์อย่างสงบเงียบตลอดกาล นี่คือความลึกล้ำมหัศจรรย์แห่งการเคลื่อนไหวของเต้า อรุณสวัสดิ์ คนเรามีเพียงอยู่ในความสงบนิ่งเท่านั้น โชคจึงจะผันมาเป็นความโชคดี ยิ่งสงบนิ่งได้ฉันใด คลื่นความถี่ของสนามแม่เหล็กก็ยิ่งสูงมากขึ้นฉันนั้น การฝึกฝนหลอมหล่อที่แท้จริงคือการทำตนเองให้สงบนิ่ง กลมเกลียวปรองดอง และรักษาความเป็นกลางให้มากยิ่งขึ้น ยกระดับพลังสนามแม่เหล็กให้สูงขึ้น พลังอันดีงามจึงไหลเวียนไปสู่จุดนั้น และประคองให้อยู่ในสภาวะเช่นนี้ สิ่งดีงามจึงจะหลั่งไหลเข้ามา โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด